สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณมาพบกับผม CommanderPanzer TH ในแอป Armor Inspector นะวันนี้ผมจะมา spoil หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมาบอกเกี่ยวถึงสายใหม่ของเยอรมัน 2.11 นะครับ ซึ่งผมได้อัปเดตแอปนี้แล้ว ซึ่งมันมาเร็วถูกใจเหลือเกินเนี่ย blitz 2.11 ซึ่งสายนี้คือสาย grille 15 นะครับ ซึ่งมีความเป็นเกราะไงขึ้นชื่อเรื่องความเป็นเกราะกระดาษอยู่แล้ว มาดูกันเถอะนี่เกราะ 12ฮะ12 12 10 10 10 20ฮะ มีชิ้นส่วนบอกแฮะโอเค นี่อย่างที่คุณบอกอย่าคิดว่าความสูงมันได้ขนาดไหน โอ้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 อุ้ย ทำไมโดนจำกัดไปวะ ได้แค่นี้เหรอ ทำไมมันติดปืนระดับ7วะ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะทำไมมันติดปืนเดียววะช่างมันเถอะครับคุณก็จะเห็นอย่างเงี้ยความเกาะกระดาษของมันนั่นมีความหาอะไรมาก เอาลงมากัน ดูแล้วทำไงนี่ไงโอเคมาเดียวมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเกราะโง่มันเหมือนเครื่องปิ้งขนมปังใช่ไหมครับนี่ฉายามัน สามารถเอารถถังอันไหนยิงก็ได้นะครับเกราะมันกากมากแม้แต่ LTR เนี่ย ก็สามารถยิงได้ความแข็งอ่อนนิ่มขนาดนี้เราไปดูคันต่อไปดีกว่าเลิก spoil เอ้ยไม่ใช่เจมส์สี่ขออภัยครับอันนี้ต่อไปครับเนชฮอน ซึ่งนี้มุมกดก็จะดีขึ้น โอ้ โห8เลยก็ใช้ได้ดูความหนาเกราะครับเพิ่มมานิดหน่อยครับจากเมื่อกี้15 15 0 0 30 30 15ครับ ข้างหนาขึ้นนิดนึง น่าสนใจมันรูปทรงมันจะคล้ายๆกันนี้ซึ่งดิกนี่คล้ายๆกับดิกแม็กครับซึ่งดิกแม็กนี่แข็งกว่าแน่นอน นี่คือดิกแม็กนี่คือเนสฮอน ที่เกาะกระดาษเช่นเดียวกันครับเห็นไหมเนี่ยปืนกล LTR ยิงเข้าเลยลองคิดดูดิ โอ้โหฮาแน่นอนและตัวที่มันปราบเอาไว้ตัวนี้โดยเฉพาะก็คือคันนี้ครับ KV2 นะครับ ใช้ HE ได้สะใจมากครับเห็นไหมครับนี่ one shot แน่นอนนะผม โอ้ยลืมไปคนละปืนครับปืนนี้ครับผมนี่ HE แน่นอน ตายในนัดเดียวอ่ะลองดูสิโดนเทีย มองเทงแน่นอนครับสองคันนี้ ความทนทานเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราต้องดูสักหน่อยนี่ความทนทาน800นะครับคันนั้น คันแรกจะความทนทาน530นะครับซึ่งกรอกประมาณนี้ปืนเป็นปืน 8.8 นะปืนระดับ8นะซึ่งการเจาะโคตรดีเลยครับ ปืนของไอ้สองคันนั้นอ่ะผมอ่านคันแรกไม่ออกแต่คันสองเนี่ยปืนเจาะดีมากครับคันนี้มันเป็นในสายพรางตัวสูงครับการพรางค่าพรางสูงมากแต่เกาะมันก็กาเกินไป มาเราจะไป spoil ต่อ คันนี้ต่อไปครับสตั๊กเกอร์ไม่ใช่คันนี้สตั๊กเกอร์มิว คันนี้มุงกดโห นี่มันมุงกดเยอะที่สุดในเกมปะวะเนี่ย มันกดเยอะมาก คันนี้เกราะก็หนาขึ้นนิดนึงหนาเป็น50ใช่แล้วมันหนาขึ้นนิดนึงแต่ความช้ามันจะได้เป็นปืนเคเนียล440นะครับซึ่งปืน damage ประมาณ400กว่านะครับ ซึ่งดูมุมกดมันสิโอ้ it's amazing มัน amazing มาก เรื่องมุมกดเนี่ย amazing มากแต่ความเป็นเกราะกากก็ยังเหมือนเดิมแต่มันยังดีกว่าเดิมตรงที่ว่ามันสามารถกันกระสุน MS1 ได้เพราะมันหนา50ใช่แล้ว เป็นไงล่ะกันกระสุน MS1 ได้ คันที่เป็นคู่ปรับของมันก็คือยานพิฆาต tier 7 ซูส152นะครับโดยใช้ปืน152 mod นะครับ HE ก็สามารถเขาเรียกถล่มทลายเขาได้ แบบตายอนาถครับผมก็เป็นความอนาถของคันนี้อยู่ ยังเป็นความอนาถของคันนี้อยู่โอเคใช้ปืน2แบบนะปืนนั้นยิงแรงมากอ่ะหลังจากสตั๊กกิ้งไม่รู้มันจะช้าลงมากกว่าเดิมอีก ไม่ใช่คันนี้อวยโอเค RHM Basic Waffen Hacker Trigger นะครับอันนี้ก็จะเกราะแบบโหมหาปลัยมากเกราะ รูปทรงบอกว่าคือแบบ เอาให้คันขับเลยซึ่งคันนี้ปืนก็จะมี2ปืนนะครับนี่ปืนแรกก็จะเป็นปืนนี้ ปืนนี้ก็จะเจาะดีอันนี้น่าจะเจาะดีกว่าครับส่วนนี้ปืนนี้จะเบาลงจะยิงแรงขึ้นครับแต่ว่ามันการเจาะจะลดลงด้วยนะครับซึ่งการเจาะนี้ก็เดี๋ยวค่อยอธิบายทีมัน spoil กันโอเค อ่ะ ผม spoil ในตรงนี้ดีกว่าการทำลายล้างมันค่อนจะสูงมากเลยทีเดียว อยากรู้มันสูงขนาดไหนมันสามารถยิงระดับ8ได้ เห็นไหม เป็นไงล่ะยิง S3 ได้ลองคิดดูสิครับถ้าเขาชี้จะเป็นยังไง มีเข้ารางได้ฮะอย่าคิดมากเลย ปืนนี้ก็แรงสุดๆแรงแบบโคตรแรงมหาปลัยโอเคไปขั้นต่อไปเลยดีกว่าไหม มันใช้เวลาเด้งขึ้นมาไหมเนี่ย เอ้ยสลับคันก่อนโอ้ย นี่กอกากวันนี้โอเคเราจะไปคันต่อไปเลยนะครับส่วนคันต่อไปนี้ก็มีความเก่งมากกว่าเดิมแล้วไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้เอา Waffen Trucker Up Panzer 4นะครับนี่ก็เกราะหนาขึ้นนิดนึงตรง80ตรงนี้และตรงนี้ก็ขี้10เหมือนเดิม ซึ่งคันนี้ความเร็วก็จะ ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ซึ่งคันนี้ก็จะมีปืนให้เลือก2กระบอกมั้งจริงๆในภาคในสวีทจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าปืนที่ผมเห็นมันมีแค่2อันแอปก็คงยังใส่ไม่ครบซึ่ง แน่นอนว่ามัน HE ข้างบนได้ เห็นไหมครับดีกว่าตรงที่ช่วงล่างมันกันได้ เราลองดูในทางกลับกันถ้าเขาสามารถยิงกลับไป S3 ได้โอ้ให้ตายเถอะ เราจะไปสู้คู่อับในระดับ7กันบ้างครับดูนะ ST1 ครับโอ้โหยิงแบบ เข้ามาหาปันไหลมันใช่เวลาเด้งไหมล่ะ โอ้ย นี่ดู ยิง VKB ได้ยิง E75 ได้ ไม่ต้องไปพูดถึงT95 T95 นี่ก็ตัวปรับอเมริกาเลยทีเดียว ไม่ใช่ T30 โอ้ นี่ครับ T95 ก็ยิง ก็อาจจะยิงไม่เข้าครับแต่ heat มันก็สามารถทำลายล้างได้เลยดีๆมากเลยทีเดียว damage นี่ก็รุนแรงพอสมควรนะสำหรับปืนนี้ spoil สั้นๆครับอ่ะมาแน่นอนว่าคันต่อไปนี่มันเป็นเขาเรียก จัดเด็ดสุดแน่นอนสลับแป๊บ เด็ดสุดเอาไปเลยไม่ใช่คันนี้คันไม่ใช่คันนี้ Grille 15อ่ะคันนี้ มีความหนาเกราะซึ่งอันเปราะบางหน้า30 30สามารถ20ครับบางมากเลย แน่นอนว่าสายนี้ไม่น่าบอกชิ้นส่วนไม่บอกทิ้งด้วยโอเค ซึ่งคันนี้มีข้อดีก็คือความเร็วอันสูงสุดของมันซึ่งผมจะ spoil ด่านความเร็วคันนี้ดูความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถอยหลัง20ความทนทาน 1,800นี่ผมยังไม่ได้ spoil อย่างอื่นเลย damage โอก็40โดยเฉลี่ยบรรจุ2วิเล็ง 1.5 วิซึ่งเล็งที่สุดเร็วมากเร็วที่สุดใน World of Tanks ในคอมนะครับแต่ใน Blitz นี่ก็น่าจะเร็วที่สุดเหมือนกันนะซึ่งวงกตมันก็ แค่ขนาดไว้ แป๊บหนึ่ง ได้แค่4เหรอ ด้วยแกนป้อมรถถังที่ซึ่งล็อกไว้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะโอเคมาดีมันจะรู้ประสิทธิภาพมันนี่ มันสามารถยิงทีก็5ได้สบายๆอยู่แล้วนี่ สบายเลยวะก็ยังยิงตรงนี้ลำบากอยู่ดีโอเคอาจจะไปพูดถึงนี้มากเราก็จะไปยิงพวกระดับ10กันที่โซน E4 แน่นอนมันยิงได้ E3 แน่นอนว่ามันยิงได้ โอเคแน่นอนว่ามันยิงสามารถยิงถังหนักได้อีกต่างหากมูส ยิงวอสก็ได้ทำมุมนิดหน่อยโอเคที่15มีความเทพตรงที่มันใช้ heat ได้อะโอเคเลยทีเดียวกระสุนวิ่งเร็วกว่าจัมซี่100แต่ damage จะเบากว่านะครับประมาณ480ถึง800นะครับคล้ายๆปืน E100 ครับแต่ยิงรัวกว่านะนี่ ความดีของมันอยู่ตรงนี้แหละ ถึงแม้ว่า Grille 15จะมีความห่วยตรงที่ว่า นี่เห็นไหมมันค่อนข้างจะเกาะกากมากแต่มันได้แลกกับความเร็วตอนสูงและมุมคว้างมุมเงยที่สูงมากดังนั้นถ้าเล่นแบบ sniper ไหนที่แบบว่าขึ้นเขาได้นี่แล้วยิงจากระยะไกลนี่จะ work มากนะ ที่โอ้โห ใช่ถ้ายิงระยะไกลนี่จะดีมาก Grille 15โอ้โห ปืนกี่มมวะเนี่ยจะยิงขึ้นฟ้าใช่ไหม โอ้ ยิงฉลองชัยไหม Grille 15ฉลองเลยโอเคเอาเป็นว่าผมมีแค่นี้แหละผมก็ไม่ค่อยวางเลนส์เท่าไหร่อ่ะถ้าสมมติว่าผมไปยิงโอเคแน่นอนมันยิงได้อยู่แล้ว แน่นอนมันสามารถปราบเกือบทุกคันในได้เหมือนกันเพราะมันเป็นยานพิฆาต ก็พอสามารถยิง FV ตรงนี้ได้ เลยทีเดียวโซเวียต เอาละสัปดาห์นี้ผมจะ spoil อย่างนี้ก่อนนะครับ ยังมีต้องมีงานต้องทำครับประมาณนี้แหละครับ แล้วไม่รู้ว่าวัดเป็นปัญหาอะไรทำไมถึงแหลกตั้งแต่คลิปนู้นมานู้นเลย ยิงได้หมดเลยครับเห็นไหมครับ spoil เอา heat ด้วยเลยครับก็ heat ก็ช่วยกันเจาะนิดหน่อยกระสุนจะวิ่งช้าหน่อยแต่ AP นี่วิ่งไวถึงใจแน่นอน เขาแม่นนี่แม่นมากๆสังเกตเป้าก็ได้ ลองคุณลองสังเกตเป้าเดียว แน่นอนว่ามันเล็งยากครับผม แต่เป้ากี
กินข้าวไป
นี่ กีรี่ก็สามารถช่วยได้เลยทีเดียว โอเคงั้นขอจบการคลิปกัน spoil คลิป grille 15เพียงเท่านี้นะครับ เนี่ยเป็นไง ATF ยิงเลยไกเฮ้ยโหเพิ่งสังเกตว่ามีเงาด้วยเป็นไงล่ะเงาข้างๆนั่น เขาต้องคิดการรีวิว spoil ใส่ที่ grille 15เพียงเท่านี้ครับใครชอบกดไลค์ใครอยากจะ subscribe ครับแต่ว่าถ้าอยากให้เล่นเกมอื่นก็บอกเนี่ยครับผม อะไรเดี๋ยวผมจะรีวิวถ้าจะรอคลิปหน้านะครับเพื่อจะรีวิวนะครับเอาคลิปนี้ก็เอาดูไปพลางๆสาวๆที่15ไปก่อนแล้ววันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ